Final round งานแข่ง Pokemon Gym battle นะคะ ระหว่าง
ชาโกครับ
ให้ยืมให้ยืมหน่อย
กับ deck
เดคานุจังครับ
ดูผมนะ
ก็เริ่มจบแล้วครับ
ตี ก็ตีไง
เกต
ใช้ดักบอลครับ
เกต
ดักบอลดักบอล ดักบอลดักบอล
ทำไม่ได้ครับรักบอล
ตีไง
ดูเจ็ดใบจากใต้เหมือนซุปเปอร์บอล
ก็บอกตีได้เลย นี่ไงตี
ไม่มีอะไรเลย support ล้วน
ถ้าถ้าตีมันไง ถ้าตีโอเคตีครับ
เฮ้ยมีได้ไงวะ
แต่ตาก็คืออย่างไม่เกินสอง ติดยังไงก็ได้
เป็นไงครับความสามารถตี
ผ่าน
ติดจี้แล้วผ่านครับ
เขาจะทำครับ
จั่ว support
ทำไมไม่หาร่างหนึ่งอ่ะ
ไอ้ตัง
ทำไมต้องเอาร่าง
ไอ้ตัง จะแพ้ว่ะ
อันนี้
มันไม่มีอะไรเลยบนมือ
ถ้าอีกฝ่ายจะน็อกมันในหมัดเดียวจากเลือดเต็มไม่ตายหรือสิบ ไม่ไม่คือถ้าถ้าน็อกด้วยหมัดเดียวใช้จากเลือดเต็มไม่ไม่ตายหรือสิบ
กีดอ่อนให้หน่อยเดียว
ยืมหน่อยดิ
ไม่
ถ้าโดนตีจากเลือดเต็มแล้วตาย
อ่อนหน่อยเดียวกีด
ห้ามเหล็กคูณสองป่ะล่ะ
ห้ามตีไม่ได้มึงอ่ะมึงห้ามตีจนกว่ากูจะตั้งคาโกได้เลย
พอ
ไม่เหมือนนะ
เฮ้ย
มังกรมีพลังมังกรจะแพ้พลังจิต
ไม่ตัว
นี่นะครับมือ ไอ้
ไปนะ
เอามาบ้า
มังกรจะได้จุด
ไม่ตายแล้วมันไม่ตีเธอแรกแล้วมือมันไม่ป๊อกขนาดนั้นหรอก
บอกแล้วเพื่อนรัก
พี่อ่านโป๊กเกอร์เฟซไว้อยู่
หายต่อครับ
ไม่ต้องตัดจะเสร็จต่อ
เจ็ดจี้
เปิดอะไรอ่ะ อ๋อเซอร์จี้ ตีเซอร์จี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่โต
โอเคครับ
ผมไม่อยากให้คุณโตอ่ะ ทำไมอ่ะ โตทำไมอ่ะ
คนเราก็ต้องเติบโตเติบใหญ่นะพี่
ผมอยากก้าวเดินอย่างเดียวครับ
เอาล่ะเหมือนจะมีรอบสี่ดูทรง
เออว่ะ
อ๋อมีตัวนึง
ผ่านครับ
จี้เลยกับจี้นามใช่ไหมครับเขาเดินจั่วครับ
ไปหาอีกที
ร่วมประหลาด
อืมจี้
มันจบแล้วอ่ะตัง มันจบแล้วครับนาย
ตัวสี่ครับ
นายมันจบแล้วนาย
จับเลย
เอาแต่ตีไม่ออกเลยเอามันตีท่าบน
ไม่ชอบเหรอ
เปปเปอร์
หนูเพื่อนรัก ใช่เมื่อกี้ตัวบอส
ทำไมมือมึงดีจังอะ
เอาเลย
เออเนาะ
อ่ะตัดได้เลย
อ่าหนึ่ง item
เจ็ดจี้
หนึ่ง item ติดโปเกมอนครับ
มือมันแย่ไปหมดเลย
ติดบอลฉุกเฉินเอ้ย
แปลงร่างได้เลย
ลูกโป่งโบฟิน
เริ่มได้เลย
อ่ามันบอกบวกตามเบนเบสมีสี่
ผมไปนั่งตัวหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ใจเย็นพี่โอ้แล้ว
อยากไปนั่งตัวหน้า
เนี่ยจบจนโกง
ที่แต่กูประมาทอ่ะไม่น่าประมาทเลยวะ
ปล่อยแล้วไม่
ไม่นึกว่ามือมันจะป๊อกก็ที่เห็นมันยิ้มไม่แต่แม่ง poker face ใส่กู เมื่อกี้จวดลูกอมเหรอ
ผู้คือพลังงานพิเศษครับ
โง่มีอยู่มีทุกอย่างอยู่บนมืออยู่แล้ว
ต้องทิ้งเจ็ดลูกอ่ะโอ้
เฮ้ยฟองไปแล้วได้ไหม
มีสามใบ
ไม่บูด
มือมีหกใบครับหกสามสิบแปดตีเลยครับสิบแปด
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหไอ้ตัวนี้ด้วย
ทำอะไรอ่ะ
ฟองหลุด
แพ้กรรมก่อน
หนึ่งไพ่นะครับ
ตัวนี้แม่งเอ้ย
โกงจัดอ่ะ
กูซองหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยสัปดาห์ที่แล้วก็ซองหลุด
เออความตัวนั้นได้เลยหกตัว แต่ตัวนี้ก็รอดอยู่ดี
ไม่ใช่พี่
อ่ะคนละตัวเลย
ไอ้ตัวนี้มันย้ายมันจะย้าย damage ทั้งหมด ตัวตัวหนึ่งไปที่อีกรวมเลย
แป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึงเงินครับมือ
อ๋อ แม่งเฮ้ยนึกว่าตัวนั้นว่าตัวนั้นได้เลยหกตัว
มันไม่ใช่นะไม่
อ่ะตัดเลยตัดเลย
คุณนี่โกงนะครับคุณแอบดูเด็ก
ถ้าปกติ
แอบดูเด็กแล้วป่ะแหละ
เยอะเลยใช่ไหม
กูยังตัดไม่เสร็จเลย
ปกติตัวอาชีพมันต้องได้แค่
สี่
อ่ะผ่านครับจบแล้วหนึ่งไพ่
นั่นเลย ทำไมไม่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เล่นได้
จั่ว
โยน
จั่วสาม
โยนอนาคตแล้วว่ากันใหม่
จบแล้วนาย
มันห้ามฉันเติบโต
มันจบแล้วครับนาย
คุณนายครับ
มันจำว่าฉันเดินไม่
เครียดอะไรครับ
นี่มันตั้งได้ทีละตัวเนี่ย
ได้
อย่าเครียดครับอย่าเครียด
ไอ้เหี้ยแต่เธอหน้าแม่งบอสไปตีอีก
อาตัดเลยครับ
แพ้
ไม่มีบอส
พ่อของสี่เหี้ย
จั่วสองครับจั่วสอง
เอ้ยเราพูดดีๆครับออกคลิปนะครับ
เออว่ะขอโทษครับ ทำไมมันต้องมาบีบตามอย่างนี้ตลอดเลยวะไม่ชอบเลยว่ะผ่านผ่าน
เออเวลากูเล่นอะกู
บอสมากูจะรวบเด็กละ
ไม่มีบอส
เดี๋ยวก็จั่ว
ไม่ยิ่งจั่วอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
มัฟฟินกับ
คิดแล้วนะ
ไม่สนุกเลยมันมันบีบตาสุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้าย
เออ
ต้องเล่นต่อให้ได้เลย
แล้วก็ใช้มัฟฟินเลย
ไม่แต่กูไม่ที่หนึ่งแล้วไอ้กิจก็ไปชิงที่หนึ่งแทน
มีตกตายไปเลย แพ้เหล็กเลย อ้าวโดนแปะมันสีแดงอ่ะ เล็กมีแพ้ต่อสู้หมดเลย
ตีแล้วครับ หนึ่งไพ่
มันแพ้หมดเลยต้องตาย
อ่าตัดเลย
รูปแบบตกสนิมฟรี
ปล่อยเหรียญตอนเนี้ย
โอ้สิบห้าดี
เอาลูกเก่านะ
กลับหมด
โอ้
เขาต้องคอย
ย
ลงโนโกจิครับ โนโกโกจิ จั่วแล้ววิ่งหนี
เหยื่อ
อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
ใช้โปรฟิน
กดมาพลังงาน
ไม่เคยบิกอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต เล่นกับไอ้กิจแม่งออร่าบิดเลยโดนกูโดนออร่าบิด
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ดูมือก่อน
บิดไม่หยุดเลยกูจบแล้วเวน
ตีเลยสองร้อย
เอาตัดเลย
ร้อยสองร้อย
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ กูชนะมาอย่างไอ้นิวมาอย่างยากเย็น
สามร้อยใช่ไหม ขายเลย เอ้ยสองร้อยสองร้อย
คือมันไม่คือ
หนึ่งสองสาม แปดใบครับตี
ไม่สงสัยอะไรใช่ไหม
หนึ่งไพ่ครับ
ไม่สงสัยอะไรใช่ไหม
สงสัยแล้ว
เดี๋ยวเขาโกงแน่ๆเลยมึง
ลืมดูที่โกงกระดานแหม
ยอมยอมเลยยอม
จบแล้วแล้วจบแล้ว
ครับ ครับ
อย่าชนอย่าชนกับแม่งนะเฮียแม่ง
นี่ครับจบแล้ว
ชนะปะ
คุณชนะ
มือไอ้เหี้ยที่ปีกโคตรเหี้ยเลย
แหมมึง